สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรินยาแสงยงค์ นักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบรรยากาศกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าบรรยากาศค่ะ
บรรยากาศหมายถึง อากาศที่ห่อหุ้มโลก อยู่รอบตัวเราตั้งแต่พื้นโลกขึ้นไป จนถึงระดับความสูงหลายร้อยกิโลเมตร โดยอากาศจะมีความหนาแน่นมากในระดับที่อยู่ใกล้ผิวโลก และค่อยๆเบาบางลงไปเรื่อยๆ เมื่ออยู่ห่างจากพื้นดินมากขึ้น โลกมีแรงดึงดูดต่อบรรยากาศ ทำให้บรรยากาศมีการเคลื่อนตัวตามการหมุนของโลกไปพร้อมกับพื้นโลกนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้บรรยากาศยังมีองค์ประกอบสำคัญ ซึ่งประกอบไปด้วย
แก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือแก๊สออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์กอน ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเป็นไอน้ำและแก๊สอื่นๆ จำนวนเล็กน้อย
ประโยชน์ของบรรยากาศที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก มีหลายประการ กล่าวคือ หนึ่ง ทำให้สภาวะอากาศบนโลกเหมาะสมกับการดำรงชีวิต และป้องกันอันตรายจากรังสีต่างๆ สอง บรรยากาศช่วยป้องกันอันตรายจากอนุภาคต่างๆนอกโลก ได้แก่ อุกกาบาต และสะเก็ดดาวต่างๆค่ะ และ สาม บรรยากาศเป็นแหล่งแก๊สที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก ประกอบด้วยแก๊สออกซิเจน ซึ่งเป็นแหล่งสำหรับการหายใจของสิ่งมีชีวิต เป็นแหล่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยให้พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และยังมีไอน้ำในบรรยากาศช่วยทำให้เกิดฝนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้บรรยากาศยังสามารถแบ่งออกเป็น ห้า ชั้น ได้แก่
หนึ่ง โทรโพสเฟียร์ เป็นบรรยากาศที่อยู่ล่างสุด ตั้งแต่ผิวโลกจนถึงระดับความสูง สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร เป็นชั้นที่มนุษย์อาศัยอยู่ นอกจากนี้ยังมีไอน้ำ เมฆ สอง สตราโทสเฟียร์ เริ่มตั้งแต่ระดับความสูง สิบสองถึงห้าสิบ กิโลเมตร บรรยากาศชั้นนี้เนื่องจากไม่มีไอน้ำหรือความชื้น เครื่องบินจึงบินอยู่ที่ชั้นนี้ สาม มีโซสเฟียร์ เริ่มตั้งแต่ระดับความสูง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร โดยอุกกาบาตส่วนมากที่ตกเข้ามายังโลกจะถูกเผาไหม้ที่บรรยากาศชั้นนี้ สี่ เทอร์โมสเฟียร์ เริ่มตั้งแต่ระดับความสูง แปดสิบ ถึงระดับความสูงราวๆ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร มีสมบัติในการสะท้อนคลื่นวิทยุ ทำให้เกิดประโยชน์ในการสื่อสาร โทรคมนาคม ห้า เอ็กโซสเฟียร์ เป็นบรรยากาศชั้นนอกสุดของโลก บรรยากาศชั้นนี้เบาบาง และมีองค์ประกอบของแก๊สเบาๆ อย่างไฮโดรเจนและฮีเลียม ถัดจากชั้นนี้ขึ้นไป จะเป็นอวกาศ ซึ่งมีสภาพเหมือนกับเป็นสูญญากาศ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าบรรยากาศมีทั้งหมดกี่ชั้น มีประโยชน์และมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งพืช สัตว์ และมนุษย์อย่างไร ฉะนั้นเราควรที่จะดูแลรักษา ไม่ทำลายสภาพบรรยากาศ เพื่อให้คงอยู่ตลอดไป ขอบคุณที่รับฟังและให้ความสนใจ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ